ตูนกำบะเดะ อะไร ถอนยันรากเลย Your father? นี่นะคะหน่อไม้ที่เราหาได้วันนี้นะ ทุกคนเจอหลุมหมูป่าขุดอีกแล้วนะคะ มาขุดหาหน่อไม้เจอเยอะมากเลยอะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับตูนช่อง pickytoon นะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปหาหน่อไม้กันค่ะทุกคน เมื่อกี้เข้าไปเช็คแล้วมีหน่อไม้นะ โอเค เดี๋ยวเราไปกันนะคะ ตอนนี้เราอยู่สวนวิวะถัดไปก็จะเป็นป่าไผ่เนาะที่เราเคยพาทุกคนไปในวิดีโอข้าวหลามเนาะไปกันค่ะ ไป ไอเนี่ยตูนอะไม่ได้กลัวหมูป่านะทุกคน ที่แต่งตัวมิดชิดขนาดเนี้ยกลัวหนอน <laughs> กลัวหนอน พูดจริงๆเลย ตัวนี้ช่วงนี้เป็นหน้าเทศกาลหนอนกำลัง fever เลยทุกคน แล้วสวนวิวะของเราก็คือออร์แกนิกเลยปลอดสาร ไม่กล้ามองขึ้นไปเลย <laughs> ไม่กล้ามองที่ใบเลยพยายามก้มถ่ายไปด้วยก้มหน้าไปด้วย โอ้โอ้โอ้เนี่ยดินบนสวนวิวะดีมากเลยทุกคนเป็นดินร่วนที่พวกตูนอยากได้แหละแต่ว่าสวนตรงที่พวกตูนทำอ่ะมันจะติดเป็นดินเหนียวไม่รู้ว่าอ่อนไปหรือเปล่าอันนี้อ๋อโอเคได้หาไปด้วยก็กลัวหมูป่าไปด้วยเพราะเจอรอยเท้าหมูป่าแล้วก็หลุมที่เขามาหาเขามาขุดอะเยอะมากเลยอะหมูป่าลงมาขุดหาหน่อไม้ในสวนเยอะมากเลยทุกคน
อุ้ย あ。ทำไมนะ
ทำไมคุณถอนมาอย่างนี้ล่ะ
ทำไมนะสงสารกี
ทำไมน่าสงสารอากิ แล้วส่วนเนื้อไปอยู่ตรงนู้นโอ๊ย เพราะคุณเยอะ
But it's okay นะ
เออส่วนที่กินคือตรงนี้ แต่ดันหลุดมาอย่างนี้เอาต่อคืนก่อน ต่อกลับคืนก่อนเอาวางไว้ตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวขากลับยังไงก็ต้องผ่านทางนี้ ตรงนี้นะคะคือหลุมที่เขามาขุดเนาะ ที่หมูป่ามากิน ตรงนี้ก็เหมือนกัน เป็นหลุม ที่หมูป่ามาขุดหน่อไม้ไปกินนะคะ เราเจออีกอันหนึ่งละ
Can you check? Alua also.
โอเค Checking. ฉับเลย คัดฉับเลย อากินางอยากขุดถึงรากเลยนะทุกคนนางอยากทำลายตัวราก ไผ่ไม่ให้ไปทำลายสวนบิวะนะคะ เอาง่ายๆว่าถอนรากถอนโคนอะ ว้าว โอเคですねว้าว สกอย ไม่รู้ว่าแก่เกินไปหรือเปล่าแต่ว่าขุดไปก่อน เสียงมอเตอร์ไซค์ข้างล่าง ได้ค่ะกึก ใช่ ได้แล้ว ถอนยันรากเลย
どう？
Have to cut around here.
ทำไม
Around here.
Why?
Cannot eat. Root.
Yellow?
อืม
Hard.
Put when I go back I
Maybe Inoshishi will come to me.
will hit them.
No, cannot. Stronger. I wanna make Inoshishi trap.
<laughs>
Ah, how is it?
โอเคป่ะ
I wanna cut this.
เจออีกอันนึงละ เจออีกหัวหนึ่งที่อยู่ไม่ไกลกันนะคะทุกคน คงไม่ได้ไปหาไกลกว่านี้อ่ะ เพราะว่ารอยเท้าหมูป่าเยอะเหลือเกิน <laughs> แล้วจะเย็นแล้วด้วย ใกล้เวลาเขาออกมาหากินแล้ว ว้าว วันนี้อ้วนเลยอะข้างล่างอะ Have you ever did it?
うん。
When?
Kids.
With your father?
ไม่รู้
ไม่รู้
うん。
Cut root.
どこ？
Yeah, from here.
Can you hold?
I will draw. อาคุงกัมบะเดะอาคุงกัมบะเดะ อะไร
No, no, no. I felt something walking in <laughs> on my leg.
โอ้ยอากงตุนกลัว
And it was bamboo.
<laughs> You shout stop. You scream. I'm shocked. Normally you don't scream.
No.
And you say if you're afraid, don't need to scream. Who say so? Who say to me? And who scream?
อะไรนะ
And who scream loudly?
No, I make you surprise นะ
Oh my god. It's joke?
Joke joke.
No.
จริง
No.
ทำไมนะ
It's not joke. กลัวเลย <laughs> อากง
I found mini takenoko but under the tree. How to go now?
ดูโกนะ
Yeah.
ฮะมีเหรอ
But cannot use.
Can.
Should I throw?
You can enter.
No.
โอ้ข้างล่างมีเยอะนะเนี่ย ต้องเดินลงไปข้างล่างแต่ว่ามันชันมากเลยอะ
อ่ะได้แล้ว
อ๋อได้แล้วเหรอ ต้องเป็นข้างล่างๆประมาณน่ะ ต้องแบบข้างล่างไปเลยอะมันจะมีป่าไผ่เยอะกว่านี้นะทุกคน แต่พอละ เหนื่อย โอเค thank you.
And this one ไม่เอานะ
Can you check?
I will check and tree. อ่ะ I cut. ごめん。 Let's go.
ได้5หัว กลับละ5หัวพอ จะไปเอาอันเล็กนู้นเดี๋ยวถือไม่ไหวอุ้ยถุงขาดแล้ว เทียบกับ weight training เลย นะคะหน่อไม้ที่เราหาได้วันนี้นะ ก็ประมาณนี้ ประมาณนี้ก็เยอะแล้วทุกคนกินกันไม่หมดแน่ๆ เมื่อกี้คุณพ่อมาแนะนำนะคะ คุณพ่อเขาเชี่ยวชาญเนาะ คุณพ่อมาแนะนำว่า หลังจากที่เราเก็บมาแล้วถ้าเราต้มเลยอะ มาต้มเลยอะจะเก็บรสชาติของตัวหน่อไม้ได้ดีที่สุดนะ ถ้าเราเก็บไว้2 วัน 3 วันแล้วค่อยมาต้มอะมันจะแข็งแล้วมันไม่อร่อยแล้วรสชาติก็จะแบบ หายไปนะคะ คุณพ่อบอกว่าถ้าสมมุติต้มแล้วก็เก็บไว้อะดีกว่าต้มแล้วก็ใส่ตู้เย็นอะแล้วค่อยไปทำอย่างอื่นนะก็ได้ แต่ว่าให้ต้มภายในวันนี้ กรีดตรงกลางนะคะ ของ ญี่ปุ่นเขาจะทำอย่างนี้นะคะทุกคน กรีด โอเค แล้วก็ ลอก เนี่ย ง่ายมากเลยดู เลาะเขาออก โอเค ประมาณนี้ เรียบร้อยแล้ว คนญี่ปุ่นจะต้มหน่อไม้ใส่นุกะนะคะ นุกะคือหลังจากที่เราสีข้าวเราจะได้ตัวนี้มานะคะ แล้วก็พริก เราจะต้มประมาณแล้วแต่ความหนาของหน่อไม้นะคะ ต้มประมาณของตูน1ชั่วโมงนะคะ หลังจากต้มเสร็จทิ้งเขาไว้ให้เย็น จากนั้นล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย เดี๋ยวพวกนี้อันอ่อนๆจะเอาไว้แกงเปิดหรือว่า ทำกินกับน้ำพริกนะคะ แยกส่วนหัว จะเก็บได้ประมาณ 2-3 อาทิตย์นะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ทำแบบสุญญากาศเนาะ ถ้าเป็นสุญญากาศจะเก็บไว้ได้ประมาณ 3 เดือนเนาะ เกิน 3 เดือนถ้าเป็นแบบสุญญากาศนะคะ